คนนี้นะ คนไหน คน
ถึงแม้ว่าลูกๆเด็กๆของมูลนิธิเพื่อเด็กพิการเราจะเป็นเด็กพิการก็จริงแต่ว่าเขาก็มีหัวใจให้คิดว่าเด็กพิการก็คือเด็กทั่วไปนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับสังคมก็คือการให้โอกาสกับเด็กพิการนะคะ
จะมีโครงการที่จะให้ลานที่น้องๆทานอาหารนี้ย้ายไปด้านนู้น
ค่ะ
แล้วก็จะมีติดแอร์ด้วย
ใช่
เพราะว่าเมื่อกี้โยมแอมอธิบายว่าถ้าเกิดบางทีร้อนมากน้องๆก็จะชักเกร็ง
ใช่ ห้องฝึกของเราจะอยู่ข้างล่างซึ่ง ใช้ระยะเวลาที่เนี่ยตึกเนี้ยอาคารเนี้ยเกือบ20 ปีแล้วแล้วก็หลังคารั่วฝนตกตอนช่วงปีที่แล้วฝนตกหนักๆอะค่ะ
จะ
ทีนี้เฟอร์นิเจอร์มันเป็น built-in ก็ขึ้นราปลวกกินหมดแล้วก็ใช้งานไม่ได้
อ๋อ อันนี้ก็คือจะเป็นห้องที่จะ renovate ด้วย
ห้องที่ใช้ฝึกใช่ค่ะ3ห้องนี้ค่ะ
ได้
ก็เลยต้องย้ายตอนนี้ฝึกได้ที่ชั้น3ห้องประชุมใหญ่ห้อง ประชุมใหญ่ห้องเดียว
หมายถึงหลังจากทอดผ้าป่าเนี่ยสามห้องนี้ก็
ก็จะถูกปรับด้วยใช่ค่ะเป็นห้อง
จะ renovate เหมือนกัน
เล็กเด็กพิการก็คือเด็กหัวใจเล็กยังรู้ฝันรู้สึกทุกสิ่งอันเหมือนหัวใจใครๆมีค่ะฝากให้สังคมให้โอกาสกับลูกๆของพวกเราด้วยนะคะ